เรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างนะคะ เป็นประเด็นกันมาทั้งสัปดาห์เลยกับเรื่องของมาตรฐานในการที่จะรับสมัครพนักงานนะคะ วันนี้ที่ประชุมนะคะระหว่างอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกับทางธนาคารไทยพาณิชย์ มีข้อยุติแล้วนะคะว่ายังดำเนินธุรกรรมกันตามปกติค่ะ พร้อมทั้งมีการร่วมกันนะคะหาแนวทางในการพัฒนาบุคลากรให้ได้คุณภาพตอบโจทย์ตลาดแรงงานอย่างแท้จริง ติดตามจากรายงานค่ะ
วันนี้ที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สี่สิบ แห่ง ได้หารือถึงประเด็นการประกาศรับสมัครงานบนเว็บไซต์จัดหางาน ในตำแหน่งที่ปรึกษาทางการเงินฝึกหัดของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่มีการระบุชื่อมหาวิทยาลัย สิบสี่ แห่ง โดยมีผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมหารือด้วย ซึ่งผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ยอมรับว่าเป็นความบกพร่องในกระบวนการทำงานภายใน ซึ่งการประกาศรับสมัครงานดังที่ปรากฏไม่ใช่นโยบายของธนาคารยืนยันธนาคารมีนโยบายรับสมัครนิสิตนักศึกษาจากทุกสถาบัน โดยไม่ปิดกั้นหรือแบ่งแยกสถาบัน
เราไม่มีนโยบายนะฮะที่จะกีดกั้นนะฮะเรา ให้โอกาสทุกสถาบันเท่าเทียมกันธนาคารไทยพาณิชย์มีจุดมุ่งมั่นอย่างชัดเจนว่าเรารับพนักงานนะฮะทุกๆสถาบันเหมือนกันหมด
เองพัฒนาลูกศิษย์ของเราให้เข้มแข็งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ด้านประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏระบุว่ายินดีรับคำขอโทษจากผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมชี้แจงว่าการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยทุกแห่งแม้จะมีปรัชญาที่ต่างกัน
และในประเด็น
แต่มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษา โดยกรณีนี้จะเป็นกรณีตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าหน่วยงานต่างๆควรจะให้ความร่วมมือและเปิดโอกาสแก่บัณฑิตที่แม้จะมีโอกาสทางเศรษฐกิจสังคมและการศึกษาที่แตกต่างกันได้เพิ่มพูนศักยภาพของบัณฑิตบนพื้นฐานของความเสมอภาคเพื่อให้ประเทศชาติได้พัฒนา
พัฒนาตนเองพัฒนาลูกศิษย์ของเราให้เข้มแข็งและแข็งแรงเนี่ยมากยิ่งขึ้น และในประเด็นของตรงนี้ก็ต้องสะท้อนไปกับระบบการศึกษาของประเทศ นั่นหมายความว่าการศึกษาก่อน ก่อนอุดมศึกษานั้นมันมีประถมมัธยมนะครับถ้าส่งต่อมาอย่างนี้ได้อย่างมีคุณภาพนะครับทั้งระบบทั้งกระบวนการของประเทศก็จะมีคุณภาพตามมา
เราอยากเห็นความเสมอภาคของใครก็ได้ ของคนไทยซึ่งจบในมาตรฐานของการศึกษาของประเทศ มีสิทธิ์ นะครับซึ่งสามารถที่จะเป็นพื้นฐานของการเข้าสู่งานและตำแหน่ง
อย่างไรก็ตามหลังการประชุมในวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยืนยันที่จะทำธุรกรรมกับธนาคารไทยพาณิชย์ต่อไป ขณะที่บัณฑิตที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็สามารถสมัครเข้าทำงานกับธนาคารไทยพาณิชย์ได้เช่นกัน ศูนย์ข่าวภาคกลางและภาคตะวันออกสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน